สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ Witchwish กันอีกแล้วนะคะ ใน Channel Witchwish ห้าสิบสี่ เนาะก็ วันนี้นะคะอยู่ในหัวข้อที่ว่า อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ความรักเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะก็จะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ แม่จะทำสัญลักษณ์เป็นยูนิคอร์นนะคะ ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ listen to your true feeling นะคะ อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเนาะ ส่วนใบที่สองนะคะ เป็น hello and goodbye นะคะ ก็ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ว่าชอบกองไหนดึงดูดกับกองไหนนะคะ หรือดึงดูดกับใบไหนเนาะ แล้วเราจะมาดูคำทำนายกัน การทำนายของแม่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ รับแต่พลังงานบวกไปพลังงานลบนะคะ หรือถ้าเกิดแม่พูดแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็อยากจะให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าดวงไม่ดีไม่ใช่ของเรา อันนี้คือสโลแกนของช่องเราเนาะ เราจะจดจำแต่สิ่งดีๆไปนะคะ เก็บไปฟินก็ได้ถ้ามันไม่เป็นความจริงนะคะ แต่ถ้ามันเป็นความจริงก็ขอยินดีด้วยนะ ส่วนใครต้องการเรียนดูดวงกับแม่นะคะ แม่ก็ยังเปิดคอร์สสอนอยู่นะคะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เป็นการเรียนผ่านอ่าออนไลน์นะคะ เป็นตัวต่อตัวเนาะ อาจจะเรียนผ่าน Zoom ก็ได้ Google Meet ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเข้าเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นนะคะ ก็จะมี อีบุ๊กให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีการสอบอีกสองครั้งนะคะ สอบปฏิบัติและสอบข้อเขียนนั่นเอง ปฏิบัติคืออะไร ปฏิบัติก็คือการที่เราจะวิเคราะห์ดวงนะคะ จะมีการวางไพ่นะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านนั่นเองเนาะ ส่วนข้อเขียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายของไพ่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวไพ่ที่แม่จะเอาไว้สอนนะ จะเป็น Everyday Tarot นะคะ เพราะว่าอันนี้จะค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะ หากใครต้องการไปซื้อเองนะคะ หรือว่ามีไพ่อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ถ้าซื้อเพิ่ม แม่จะ ทำให้สองชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ข้อความที่แม่คิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็บวกกับอันนี้นะคะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส เนาะอ่าก็จบไปแล้วสำหรับการโปรโมทนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวแม่ก็ยังเปิดรับอยู่เนาะ ไปดูในโบรชัวร์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แม่ไม่ได้เอาไปทั้งหมด คือฉันน่ะเอาไปทำบุญด้วย แล้วก็คนที่หาเบอร์ให้ฉันน่ะ ฉันก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ไปนะคะ เป็นน้องนักศึกษานั่นเองเนาะ ก็ช่วยๆเหลือกันนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ อ่าคิดว่าทุกคนน่าจะเลือกกองไพ่ได้แล้วนะ ความสัมพันธ์ความรักของเราในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ มาพบกับแม่ Witchwish นะคะ ใน Channel Witchwish ห้าสิบสี่ นั่นเองสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่า listen to your true feeling นั่นเองนะคะ มีลัคนาราศีอะไรดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่เลือกกองนี้นะ จะมี Taurus นะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ Water นะคะ Water ก็จะเป็นลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ Aquarius นะคะ ลัคนาราศีกุมนั่นเอง มีตัวอักษรนะคะ มีตัว B นะคะ มีตัว P นะคะ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องนะคะ มี Sunday วันจะอ่าวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ จันทร์อะไรเอ่ย แล้วก็ Scorpio นะคะ พิจิกนะคะ อย่างที่บอกไปนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลัคนาราศี Virgo ก็คือจะเป็นกันนั่นเองนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องนะจะมีเลขสองนะคะ ยี่สิบสี่ แล้วก็สิบเอ็ด นั่นเองนะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดก็ได้นะ หรือว่าแบบเออชื่อจริงชื่อเล่นอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ อ่า เราจะไปเช็คพลังงานกันเลยนะคะว่าความรู้สึกของเราเนี่ยที่มีต่อเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะ ความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูหน่อย อ่า แม่จะกรีดไพ่แล้วกันนะ ได้ Four of Swords นะคะ สีฟ้าเป็น Sword นะคะ รุ่นนี้ แล้วยังไงได้ Two of Swords นะคะ ต่อมาได้อะไรคะ ได้ Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ได้ Four of Pentacles นะคะ ต่อมาได้อะไรคะ ต่อมาได้ The Death นะคะ ไม่ต้องตกใจ หลัง Death คืออะไร หลัง Death คือ Regina de Boston นะคะ ก็คือ Queen of Wands นั่นเอง ถามว่าตัวเราเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขา ช่วงนี้นะ ความรู้สึกเราค่อนข้างนิ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ ปรับสมดุลกับตัวเองนะคะ หรือไม่บางคนนะคะ อาจจะรู้สึกป่วยขึ้นมาก็ได้ แบบนอนน้อยอะอะไรประมาณนี้รู้สึกแบบเออฉันไม่ค่อยอยากทำอะไรนะในช่วงนี้ แต่เราก็กำลังแบบพิจารณาตัดสินใจกันอยู่นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักอะของเราและเขานะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปดี ในใจลึกๆอะก็อยากจะพักแหละ อยากจะปล่อยให้มันแบบไปเป็นตามเวรตามกรรมไปเลยละกัน เออ แต่ว่าอีกใจหนึ่งอะเราก็ยังคงหวงความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ รู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีค่าสำหรับเราอะ แต่อีกใจหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่ามันมันเหนื่อยอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะ ถ้าเราสามารถจบอะจบจากความสัมพันธ์นี้ได้อะคือเราในใจลึกๆอะเราคิดว่าเราอยากจบกับความสัมพันธ์นี้นะ มันค่อนข้างเหนื่อย เราจะ let it go แล้วอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราเป็น Queen of Wands ก็คือตัวเราอะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากอยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่า ในเมื่อความสัมพันธ์มันดูแบบไม่ค่อยกระเตื้อง ในเมื่อความสัมพันธ์มันยังดูตัดสินใจไม่ได้ ในเมื่อฉันยังแบบไม่ได้รับความยุติธรรมมากพอในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฉันควรที่จะเจอคนที่ดีๆ คนที่เหมาะสมกับฉัน คนที่สามารถดูแลฉันได้เป็นอย่างดี ฉันเป็น Queen of Wands ฉันมีตัวเลือก แล้วทำไมฉันถึงต้องอยู่ตรงนี้ เรากำลังทบทวนอยู่ มันเป็นเพราะว่าความรักหรือเปล่า หรือมันเป็นเพราะว่าความหลง หรือว่าเรากำลังเหงา อันนี้คือความรู้สึกของเรานะคะ ที่มีกับเขาใช่หรือเปล่า ถ้าใช่นะ ไปต่อกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ การอ่านของแม่บอกทุกครั้งเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อย่าเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ว่าแบบอุ๊ยตายแล้วแม่มันออกมาไม่ดี ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้ามันออกมาไม่ดี เอาแต่สิ่งดีๆเก็บกลับไปคิดนะ เพราะพลังงานบวกนะคะ จะทำให้เราสมหวัง ดังที่เราตั้งใจไว้เลยนะ กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เป็นจริงนะ แม่ใช้มาแล้วนะคะ ตอนช่วงที่แม่พังๆเนาะอ่ามาดูกันความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นยังไงบ้างคะ คนกองที่หนึ่ง ได้ เอเลเดอร์เอสปาดานะคะ ก็คือจะเป็นมหาดเล็กเป็นเอ่อ Nice ไม่ใช่ เรเนี่ย เรนี่ก็เป็น King of Swords นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Seven of Cups นะคะ ต่อมา Reina de Oros นะคะ Queen of Pentacles นะ แล้วก็ยังไงต่อได้ Four of Pentacles นะคะ ได้ Three of Cups นะคะ Three of Cups และใบสุดท้ายได้อะไรได้ The Fool นะคะ ได้ The Fool โอเค ในความ อ่า ในความคิดของเขานะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันยังดูไม่ชัดเจนอะ เพราะว่าตัวเขาเองอะมันมีตัวเลือกมาตลอดไง มันเป็นคนที่แบบ เออ ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่าเขา เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะมาตลอด เขาเป็นคนที่ใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าความรู้สึกหรือความรัก เขาจะเห็นแก่ความถูกต้องนะคะ แล้วก็เวลาที่จะรักใครอ่ะจะมีเหตุผลมา support ตลอดว่าทำไมเราถึงต้องรักคนคนนี้ คนคนนี้ดีพอสำหรับเราหรือเปล่า สามารถส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานได้ไหม ฐานะทางสังคมเข้ากันได้หรือเปล่า ศาสนาเข้าได้ไหม ครอบครัวเข้าได้หรือเปล่า มันเป็นไปได้หรือเปล่ากับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งเขาพิจารณามาหลายรอบแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนแรกๆอ่ะเขามีตัวเลือกเยอะใช่ไหม จนสุดท้ายท้ายที่สุดอ่ะเขาจบอยู่กับ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands เอ่อ sorry Queen of Pentacles ตัวเราอ่ะเป็น Queen of Wands แต่ตัวเขาอ่ะคนนี้เขาคิดว่าเราอ่ะเป็น Queen of Pentacles คือเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง มีโปรไฟล์ที่ดี มีคนที่แบบอยากจะได้เราเยอะแยะ และเขาตกตะกอนความคิดเรียบร้อยแล้วว่าเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เราเนี่ยแหละเหมาะสมกับเขา เราเนี่ยแหละสามารถเข้ากันได้กับเขา เราเนี่ยแหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายในฝันของเขาอ่ะ อืม แล้วตอนนี้เขารู้สึกนะคะ คือมันแปลกมากเลยรู้ป่ะ คือ Four of Pentacles อ่ะ มันตรงกันกับตำแหน่งของเราที่เพิ่งจะเปิดเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าย้อนคลิปกลับไปดูอ่ะ เขาหวงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาไม่อยากปล่อยไป เขาแบบ จริงๆอ่ะ คือเขาถามว่ากักไหม ไม่ได้กัก คือเขาก็รักเรานั่นแหละ เออ แล้วก็หวงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอ่ะ ถามว่าความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปในรูปแบบไหน เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันดำเนินกันไปแบบสบายๆในรูปแบบของเพื่อน คือเขาคิดว่าเออการอยู่ด้วยกันตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว มันมีอิสระซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาอาจจะมีหน้าที่การงานค้ำคออยู่ มีสังคมอะไรแบบเนี้ย ที่ยังไม่สามารถเปิดตัวเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะคะ เราดีมากๆเลยในสายตาเขา เราดีที่สุดแล้วในสายตาเขา แต่ตัวเขาเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานะ ยังรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เขาจะต้องเคลียร์ อย่างเช่นเรื่องการงาน การเงิน อะไรพวกนี้นะ เขาก็เลยแบบถามว่ารักไหม รักนะ ชอบนะ รู้สึกเข้ากันได้นะ มีความสุขนะ ที่อยู่ด้วยกัน แค่ยังไม่อยากชัดเจนนะคะ เขาจะชัดเจนในสไตล์เขาแค่นั้น แต่ว่าอย่ามาถามหาสถานะที่แท้จริงยังให้ไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างนะคะว่าความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนนี้มันจะเป็นยังไงกับคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง ได้ The Hermit นะคะ Hermit มาแม่ แล้วไง Seven of Cups ก็ขึ้นอีกแล้วนะคะ แล้วยังไง ได้ Two of Pentacles นะ แล้วยังไงคะ The Chariot นะคะ ต่อมาได้ Five of Wands นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้ายได้ Three of Wands โอเค อยากจะบอกว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะ ไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายเขาอ่ะจะต้องมีการพลัดถิ่นนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เราและเขาได้ห่างกันนะคะ การห่างไกลกันอย่างเงี้ย มันทำให้มันมีความเงียบเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ จากตอนแรกที่มันเงียบอยู่แล้ว มันเงียบกว่าเดิมอีกนะ แต่รู้ไหมความเงียบเนี้ย มันทำให้ตัวเขาอะ เลิกสับสน เลิกสับสนว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เงียบไปทำให้เขารู้สึกคิดถึง เงียบไปรู้สึกว่าเราเนี่ยแหละคือคนสำคัญที่สุดแล้ว เขาได้ทบทวนตัวเองนะคะ และในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าหลังจาก ถ้าเกิดเรามาเปิดคลิปวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ถ้าเกิดเป็น สิบสาม มิถุนายนในเดือนหน้านะ คือเขาจะรู้สึกว่า เอ้ย คิดถึง แล้วก็แบบ เออ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว และเขาจะ take action ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ เขาจะกลับมาหาเรา แล้วก็มาบอกรัก บอกชอบเราในสไตล์ของเขา ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูด เขาอาจจะพิมพ์ หรือถ้าเขาไม่พิมพ์ เขาอาจจะแสดงออกว่ารักเรา มีเราแค่คนเดียวนะคะ กองนี้ดีมากๆเลยเนาะ ก็จบการทำนายไปแล้วนะคะ แม่ขอขอบคุณทุกคนที่ทำ time stamp ให้ คนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์แม่อ่านหมดเนาะ ขอขอบคุณที่สนับสนุนคลิปแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันกองที่สองต่อเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ Witchwish กันอีกแล้วนะคะ ใน Channel Witchwish ห้าสิบสี่ นะ ก็อยู่กันในกองที่สองนะคะ Hello and Goodbye นั่นเองเนาะ จะมาดูกันก่อนนะคะว่าลัคนาราศีอะไรดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรที่มีผลกับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ อย่างแรกนะคะ Aries นะคะ ลัคนาราศีเมษนั่นเอง ต่อมา Venus นะคะ จะเป็นวันศุกร์นะคะ ต่อมาไฟนะคะ อ่า Fire นะคะ ธาตุไฟก็คือจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Gemini นะคะ Gemini ก็จะเป็น ลัคนาราศีเมถุนนั่นเอง มีตัวอักษรนะคะ มีตัว D แล้วก็มีตัว E นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องจะมีเลขห้านะคะ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องอีกครั้งนะคะ จะเป็นวันเสาร์ Saturday นั่นเอง ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีเลขห้า เลขหนึ่ง เลขสิบหก เลขยี่สิบสามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เลือกกองที่สองนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าพลังงานเราตรงไหมนะคะ เราจะเช็คอีกรอบนึงโดยการที่จะถามว่าตอนนี้ตัวเราอะรู้สึกยังไงกับเขานะคะ มาเช็คพลังงานก่อนนะ การอ่านของแม่เป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เก็บแต่สิ่งดีๆเอาไว้สิ่งไม่ดีก็ไม่ต้องไปเก็บมันนะ ต้องจำมัน อ่ะไหนดูซิได้อะไร ได้ two of swords นะคะ two of swords แล้วยังไงคะ ได้ the Empress นะคะ เรารู้สึกยังไงกับเขาอีกนะ ได้ four of swords ค่ะ แล้วยังไง ได้ Caballero de Espa Espadas นะคะ ก็จะเป็น เป็นอ่าอัศวิน Knight of Swords นั่นเอง Knight of Swords นะ แล้วก็ได้ Seven of Wands นะคะ Seven of Wands ใบสุดท้ายได้อะไรคะ ได้ Seven อ่า ได้ Six of Cups นะคะ Six of Cups ถามว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับเขา เรามีการตัดสินใจนะ ว่า จะไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีไหม รักไหม รักแหละ The Empress ขึ้นน่ะ แต่พอดีว่าแบบ เออ เขาอะชอบทำตัวเหมือนคุณแม่นะคะ คุณแม่ ลักษณะนิสัยคุณแม่เป็นยังไง คุณแม่ที่บ้านเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เขาเป็นคุณแม่ก็คือ อาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง หรือว่าอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ร้อน เก็บอารมณ์ได้ไหม เก็บได้ แต่จะขี้บ่นนะคะ เรารู้สึกว่าแบบ บางทีเงียบหน่อยก็ได้ อะไรแบบเนี้ย <laughs> คือแบบบ่นฉันทำไมอะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันทำอะไรผิดอะ ฉันทำผิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็แบบมองข้ามกันไปได้ไหม มองข้ามไปเลยได้ไหม อะไรแบบเนี้ย แล้วตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างหยุดนิ่งนะคะ ตัวเราอะก็รู้สึกว่าแบบเออ นิ่งพักไปก่อนดีไหม ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เพราะว่า เราคิดว่าตัวเขาอะเป็นคนดื้อ แล้วก็คิดว่าแบบเออ เธออะอยากจะทำอะไรอะ เธอก็แบบตามใจตัวเอง แล้วเธออะเหมือนมาบังคับฉันด้วยให้ฉันทำตามอะ มันรู้สึกว่าแบบมันมันอึดอัดไหม มันไม่ได้อึดอัดหรอก แต่มันแบบมันหงุดหงิดไงว่าแบบสั่งอะไรนักหนา สั่งเยอะมากๆอะไรแบบเนี้ย คือแบบ อะไรอ่ะ ฉันไม่ใช่ลูกของเธอนะ เนี่ยไพ่ไพ่เด็กขึ้นนะคะ Six of Six of Cup อะ เรามีความรู้สึกว่าแบบเออมันมันมาต่อจากตัว Seven of Wands ไง มันแบบ เฮ้ย เหมือนเธอพยายามเอาชนะฉันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แบบชอบสั่งฉันน่ะ ฉันแบบ ฉันไม่ใช่เด็ก ฉันไม่ใช่เบบีแบบเบบีที่คลานอยู่ หรือว่าฉันไม่ใช่ลูกของเธอนะเว้ย คือแบบสั่งอะไรนักหนา ไม่เข้าใจ รู้สึกว่าแบบเออ จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไหมอะ คือเธอแบบจอมบงการอะ ฉันแบบ ฉันรู้สึกแบบเบื่ออะ อ๋อ สั่งอะไรอะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อันนี้ใช่ energy เราเปล่า ถ้าใช่นะคะ ไปต่อนะ energy มันประมาณว่าแบบ อะไรอะ อะไรอะคะ คุณพ่อ คุณแม่ คือแบบ เราอาจจะแบบเป็น เป็นเหมือนแบบ ในสายตาเขาอะ เราอาจจะ เป็นเหมือนเด็กเล็กๆก็ได้นะคะ ที่เขาชอบสั่งอะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ อะไร อารมณ์แบบนี้นะ ไหนดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราบ้างนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นยังไงนะ หากใครต้องการขยายดวงนะคะ ก็นัดแม่มานะ ยังรับดูดวงอยู่นะคะ แต่อาจจะแบบเออตอบช้านิดนึง เนาะ ก็เข้าไปใน Twitter ฉันตอบเร็วสุดแล้วตรงนั้นน่ะ อืม มาดูกันว่าตัวเขาเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเรา ตัวคุณเขา ไหนดูซิ โอ้ได้ The Hermit นะคะ คนแก่ขึ้นนะคะ ลัคนาราศีกันก็ได้นะ Virgo นะ ต่อมาเป็น La Luna นะคะ ก็เป็น The Moon นั่นเอง แล้วยังไงต่อคะ ได้ The High Priest ไพ่คนแก่ The Hierophant ขึ้นด้วยนะคะ Hierophant นะคะ เป็นอะไร แล้วยังไงอีกคะ ได้ Four of Pentacles นะ อ่า ได้ Three of Pentacles นะคะ อ่าใบสุดท้ายเขารู้สึกยังไงกับเรา ได้ Ace of Pentacles นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเนี่ย คือ The Hermit ขึ้นนะเนาะ The Moon ก็ขึ้น คือตัวเขาอะมีความรู้สึก แบบเป็นห่วงเรามากนะคะ เนื่องจากวิถีชีวิตของเราการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านแล้วกัน คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบอะไรที่แบบเป็นแม่ศรีเรือนหรือว่าเป็นคุณพ่อศรีเรือนที่แบบจะอยู่ในบ้านแล้วแบบน่ารักน่ารัก เราอาจจะเป็นอะไรที่แบบแซบๆซนๆอะไรแบบนี้เนาะ ทำให้เขารู้สึกเป็นห่วง เขาค่อนข้างที่จะคิดมากวิตกกังวลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเราว่าแบบเราจะไปดื้อไปซนที่ไหนหรือเปล่านะ ดูแบบคันๆ ดูแบบหละลู่หน้าขึ้นมานะคะ คือแบบโอ้วิตกกังวลเนาะ เขาช่วงนี้เขาพยายามใช้ธรรมะ หรือว่าเข้าไปหาศาสนาของตัวเขานะคะ เพื่อสงบจิตสงบใจนะคะ ไม่ให้บ่นเราเยอะไปมากกว่านี้ เขารู้ตัวแหละว่าเขาบ่น แต่ว่าที่บ่นนะมันเป็นเพราะว่าความเป็นห่วงอะ แล้วเขาก็คิดว่าแบบเออ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูค่อนข้างต่างนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ที่แบบเออคู่ของเราเนี่ย ตัวคนที่เรามาถามถึงอะแม่ให้พลังงานคนแก่ชัดๆเลย คือแก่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 มากๆ ถ้าเกิดไม่ใช่คนที่มีวุฒิภาวะ มากกว่าเรานะคะ เป็นคนแก่ไปเลยก็ได้นะคะ ประมาณ หกถึงสิบ ปี สิบถึงสิบห้า ปี ยี่สิบ ปีไปเลยก็ได้นะ คือแก่มาก ความคิดเขาแก่มาก แล้วหัวโบราณด้วยนะคนนี้ แล้วแบบจะเป็นคนที่แบบขี้หวงอะ นิดๆหน่อยๆก็ขี้หวงนะคะ คือแต่งตัวแบบฉันเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะ คือแบบโอ๊ยตายแล้วด่าแน่ๆเลย ถ้าแต่งตัวแบบแม่นี่คือพังนะคะ พังไปข้างเลยด่า อ่ะ แล้ววันนี้คือเขาอะกำลังวางแผนอยู่นะคะ วางแผนสร้างอนาคตกับเราอะ เออ Age of อ่ะ แม่ Ace of Pentacles ขึ้นอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเขาจริงจังจริงใจกับเรามากๆเลยนะ จริงจังแบบแก่ๆ จริงใจแบบแก่ๆนะคะ คือแบบโอ้ได้คนแก่ค่ะ อันเนี้ยกล่องเนี้ยได้คนแก่ คือ ถามว่าเรา เรารู้สึกยังไง เราก็คงรักเขาแหละ เขาก็รักเรา แต่ก็แบบจริตมันเหมือนแบบ daddy อ่ะ แบบ daddy ที่แบบเออมีแฟนเด็กอะไรแบบเนี้ย หรือว่า sugar mommy ที่แบบอ่ามีแฟนแบบเด็กๆซ่าๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย เออจริงๆอ่ะเขาสามารถสนับสนุนทางการเงินเราก็ได้นะ แต่ว่าคือเราอาจจะต้องแบบ มีการเขียนแผนไปว่าแบบเออเราใช้จ่ายยังไงบ้าง แล้วเขาก็จะมาดูเขาไม่ได้ให้ทั้งหมดนะคะ คนคนนี้ Four of Pentacles ขึ้นนะคะ เขาเป็นคนฉลาดในการใช้เงินนะคะ เราไม่สามารถที่จะขอเขาได้เต็มเม็ดเต็มเหนียวนะคะ เราจะต้อง list รายการว่าอะไรเป็นค่าใช้จ่ายเรา เสร็จแล้วเราก็โชว์ให้เขาดู เขาก็จะถามว่าอันนี้คืออะไร ตัดทิ้งได้ไหม อันนี้อะไรตัดได้ไหม มีใบเสร็จหรือเปล่า อันเนี้ยไม่มีไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ให้เงินง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินเป็น แต่ถามว่ารวยไหมรวยเหมือนกันนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดนะ แล้วก็ออกแนวทรงคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ คนคนนี้รักไหม รักค่ะ รักมาก รักแบบอยากจะสร้างครอบครัวด้วย แต่ว่านิสัยแก่เท่านั้นเอง ไหนดูความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ตายแล้วกองนี้ทำไมแบบคล้ายๆ คล้ายๆของฉัน ไหนดูซิ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ได้ The Strength นะคะ ได้ The Strength Full อ่ะ อ่านไม่ออกช่างมัน ได้ Two of Swords ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เครียดเหรอลูก แล้วไงอ่ะ ได้ Seven of Cups นะคะ Seven of Cups ต่อมาได้อะไรคะ ได้ Eight of Wands นะคะ Eight of Wands แล้วก็ได้ Sota the Baston นะคะ เด็กถือไม้ Page of Wands นะคะ แล้วก็ได้ The Lovers นะคะ ได้ The Lover ขึ้นมา แม่ขอขยาย The Lover ก่อนมันคืออะไร The Lover ก็คือ Five of Wands นะคะ Five of Wands แล้วก็ได้ Lady of Baston นะคะ ใบสุดท้ายได้อะไรคะ ได้ Ace of Pentacles โอเค ถามว่าในอนาคตจะเป็นยังไง ตัวเขาอะจะพยายามยอมเรามากขึ้นนะคะ จะแบบเออพยายามเข้าใจนิสัยเด็กๆของเราให้มากขึ้นนะ ว่าแบบเออวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นแบบ คือเขาอาจจะเป็น baby boom อะเนาะ baby boom พยายามจูนกับแบบ Gen X Gen Y Gen Z นะนะคะ คือเขาก็แบบเออมันยาก แต่ว่าคือฉันก็จะทำให้เธออะ ก็ ก็ฉันก็รักเธอ ฉัน ฉันจะพยายามแบบทำ ทำตัวแบบปกติเนาะ ไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วต่อมานะคะ คือเขาอาจจะแบบค่อนข้างลำบากใจนิดนึงด้วยความคิดของเขาอะ เขาอาจจะคิดว่าตัวเราอะ เนื่องจากตัวเราเด็ก ถ้าเรามีเพศตรงข้ามที่เป็นเพื่อนอะ เข้ามาคบเข้ามาคุยใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีอาการหึงขึ้นมานะคะ แล้วอาจจะแบบถามเราว่าแบบอันนี้ใคร ยังไง ที่ไหน เออ อะไรแบบเนี้ย เราต้องเตรียมคำพูดให้ดีๆนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างรักเรามาก แล้วก็หึงเรามากเลยนะ เวลาหึงเขาหึงแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเคลียร์กับเขาให้ดีๆว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นเพื่อนเป็นอะไร ถ้ามีคนมาจีบเราแล้วแบบเป็นคนอายุเท่าๆกับเรา บอกเขาไปเลยว่ามีคนมาจีบแต่ว่าฉันอะก็รักเธอแค่คนเดียวเนาะ ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเรามั่นคงกับเขานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปคบซ้อนนะ อันนี้ไม่ได้แนะนำนะคะ แม่ แม่ไม่ได้แนะนำเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ มันมีคนเข้ามาแหละ มีคนเข้ามาแบบเอออยากสานความสัมพันธ์กับเราเพราะเราดูสวยอะ เออเนาะ ให้ทำไงได้อะระวังนะคะ ระวังไว้ให้ดีเรื่องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะ อย่าเข้าไปใกล้ชิดมากนะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์จะแย่ คือความสัมพันธ์เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราแน่นอนเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ วันนี้แม่ก็ขอขอบคุณคนที่ทำ time stamp คนที่คอมเมนต์ให้แม่ คนที่แบบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ขอโทษค่ะ กด subscribe ให้แม่นะคะ แม่ก็แบบเอออ่านทุกคอมเมนต์เนาะ แล้วก็วันนี้แม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ